เร็วๆ คุณปู่ ฝนจะมาแล้ว ฝนฟ้าครึ้มมาเลย คุณผู้รับเหมา ผู้รับเหมารายใหญ่กำลังจะมาด้วย สวัสดีพี่น้องชาวยูทูบ ช่องออมสินออนทัวร์เด้อ พี่น้องป้องปาย ที่เข้ามารับชมใหม่รับชมเก่า ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อ โอ้ เสียงหยังลูกพี่ เสียงฝนเด้ เราผู้รับเหมาก็เริ่มฮ้องบึ้มๆ หมดแล้วเด้อ ผู้รับเหมาก็ได้ อยู่กับ 115 ตัวแรง ตัวแรงไว้ตัวแรงของคุณปู่เลย รถบริษัท มีใครมาไหม อ๋อ เจ้าต๋องจิตชอยมาพอดีว่ะ เอาไปลูกพี่ โอเค พอไปลูกพี่ ฝาท้ายบ่ปิดอีก มา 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 ไปเฮา ไป แต่ว่าข่อยจะ มุ้ยจบก็ว่าสิข่อยออกได้ ข่อยสิออกได้ปะ นะ มาเบิ่งกัน พี่แกว่าให้ดึงสโลว์พร้อมเด้อ เด้อว่า สบาย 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 ดึงสโลว์เด้อ จังสบาย เดี๋ยวรอลูกพี่ก่อนเรา เบรกอยู่บ่ ผู้รับเหมาใหญ่นี่กำลังสิมาเด้อพี่น้อง <coughs> ผู้รับเหมารายใหญ่กำลังจะมาแล้ว หามาลูกพี่มา เรื่อยมาเลย เดี๋ยวคุยกันก่อนดิ มาเด้อ มาเด้อ บ่ออก ออกมาซะ ฝนนำมาก่อนเด้ แล้วเรา อันนี้ก็บ่ธรรมดาเด้อนี่ เป็น 115 นี่ แรงอยู่เด้อ แรงตัวใส่สโลว์เนาะ อันนี้ไม่ต้องพึ่งสโลว์เด้อ รอบล้วนๆ กับเครื่อง เครื่อง 185 เลย ไม่รู้ใกล้พอหรือยังเด้อหน้างาน ฝั่งโน้น ลงคนละที่กันเด้ ไปลูกพี่ ลงแล้วฝากมาแล่นนำกัน แปลงเดียวกัน เดี๋ยวจะพาเจ้าล้อโตไปจมเด้อ เดี๋ยวพาลงไปจม ไอ้พี่มาแล้ว ฮะ ใช่ใช่ มันไหลลงมา แต่ว่าหน้าแล้งมากเลย เต้นดองๆ ได้บัดนี้ มันใส่มันปกขึ้นมาเนี่ย
ต่ำเลยอยู่ มันไหลลงมาเสียกันเสียนี่ มันไหลมา
แต่หน้าฝนแล่นได้อยู่ แต่หน้าแล้งแล่นเต้นดองๆ เนาะ
หมอมันแน่นแล้ว
ไปเฮาไปต่อ ไป ไป
ได้สโลว์
ได้แล้วเนาะ ไป
เอาได้ มันหน่อยก็เลยออกบ่ได้เสื้อ
มา ทางนี้ใส่ไป
คนบ่ฮู้จักจังหวะมันสิบ่มีกำลัง มันเป็นใจสั่นเป็นดับ น้ำตกขาดมันดับ
ใส่ละปลอดภัยกว่า ออกง่ายกว่าเนาะ บ่เปลืองแฮงรถ
กูไม่ได้เหยียบซ้ำรถกับสองแล้ว
เดี๋ยวบ่ได้เหยียบคันเร่งนะ มันจะปล่อยขาดกันอยู่ๆ รถ
เห็นบ่เนี่ย จะเพิ่มโซ่ออกเบิด มันแฮงคือกัน บ่ใส่ซ้ำบ่ใส่ก็ได้ เพราะว่ามันก็รถใจสั่น คาดมันหน่อย
ฮอดหน้างานไปเบิ่ง
ครับ
เขาไป เป็นอะไร เป็นแป๊บเหล็กติ ไป ไป เนี่ย ข้างเคียงหมู ไป สบาย สบาย คุยกับ ป๋าเดชเด้อแกว่า ปั๊มสายคลัตช์แกเป็นฮะ
ไม่ใช่ไม่เสีย <laughs>
<laughs> สงสัยอัดกองดินดูมั้ง ไปโทรอัดกองเท่ามา เชื่อเลยแล้วมาแต่น้องหอยมันบ่นี่ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube อยู่กับช่องออมสินออนทัวร์คือเก่าแล้วพี่น้อง มาดูพี่บ้านถอยมา จะไปใส่มาเมื่อกี้สงสัยเป็นน้องหอยมาด้วยนี่เปียกๆนี่ฝนตก พอ ไปลงใส่มาเมื่อกี้นี่ ไม่ได้ยินเลยลูกพี่แก หน้าเลทได้175เหม็นน้ำมันคันไหนทำไมเหม็นแท้ลูกพี่ มาเห็นมือแมคโครผมมาดูฝั่งนี้กันเอาดินตรงไหน โอ้ มื้อซื้อน้ำมันไม่เรากินเด้อคุณปู่เด้อเด้อลูกพี่เด้อ คุณปู่แกหิวโหยให้น้ำมันไฮดรอลิก แกห้องกักๆแล้ว ลูกพี่แกวิ่งงานเที่ยวเด้อ ไม่ใช่งานเหมา งานเที่ยวเที่ยว กี่เที่ยววันนี้เยอะประมาณจะ60เที่ยว โอ้ ห้องแห้งครับเด้อน้ำมัน พี่ ไปพี่ไป เอาไปอยู่นี่เริ่มน่วมเลยขนาดสองเที่ยว สองเที่ยวคุณปู่เฮ็ดดีๆเมื่อกี้นี่ เอารถเข้ามาใส่อีกเตี่ย
ฮะ
เอารถเข้ามาใส่อีกบ่
เขาเรียนซะ
เขาเรียนซะดีแต่นี่มันคือเรียนห้างเตี่ย
กล้าก็ต้องไป
ต้องใช้เขาห้อยเก้าจะว่าอะไรหรอวะ <laughs> แต่ว่าได้ลอย
ไปติดตันมูแล้ว
แต่ว่าได้ลอยไงไปฆ่าดำปะ <laughs> น้ำ เดี๋ยวเศร้าไปเหียนมา ฮะ เศร้าแล้ววะ
มันหมด
แล่นเลยแล่นฮอดหกแล่นฮอดทุ่มหนึ่งลูกพี่ว่า ตักแล้วตักแล้วมาเลยแล้วว่า แล่นฮอด1 ทุ่ม น้ำยัง ฮะ น้ำมาจากกระบะสิ ไม่ได้ฝนแห้งเลยอยู่นี่ไม่มีหอดฝน หน้างานฝนตกเลยเนาะแต่ว่ายุบแปลงโอ้ย ก็ดังแห้งเลยลูกพี่ เล็กเที่ยวแล้วมันนี่ เดี๋ยวพอเศร้าไป หยุดเที่ยว สามมาปูสามมา โอ้หลอบซื้อ ก็แต่ขาดหลายทีมันให้ดี พอพอพอไปไป พอแล้วพอแล้ว ใส่หลายแล้วมันหนักแล้วว่ะ <laughs> ใส่หลายแล้วมันหนักแล้วว่ะ <laughs> ดังแห้งเลยบาดสวิงไหม บาดสวิงก็ดังแห้งเลย
เสียงมันเลี้ยงแห้งกด
บ่น้ำมันน่ะเสียงปั๊มให้อีกไหม
เสียงมันเลี้ยงแห้งก็ดังแห้งแล้ว
บ่บาดตักบ่ดังไหมดังแต่บาดสวิงไหม
คันเย็ดควบกันมันดังเลยน้ำมันหน่อย คันเขาบ่ควบบ่เปียง
ก็แต่ขาดหลายเถอะบ่จักสองติ๊กเนี่ย
นิดเดียวนะ ผมปล่อยน้ำมันอยู่แค่คอนโทรลมันแห้งเลย เร็ว
อันนี้ก็บ่ไปแล่นใส่ใจแล่นเด้ไปเติมน้ำมันมาแล่นไป
พ่อกระเทือนเลยเคยขี่ลงไป
เอ้า
เขาบ่ปล่อย
เพราะว่าลูกพี่ว่าตักฮอด2 ทุ่มเลยแล้วว่า
บ่ยังเรานอนหาย
<laughs> ตักฮอด2 ทุ่มก็แล้วก่อนเท่านั้นแหละ <laughs> มื้ออื่นก็จบเกมมื้ออื่นบ่ได้แล่นดอกที่ว่าแล้วไปจบภารกิจแล้ว นกจะเข้ารังแล้วพุ่นนกสิเข้ารังแล้ว
บ่ปีนกเจ้าบินเดี๋ยวบ่บิน
เออ
มีแต่นกที่จะเปลี่ยนนกนี่ก็ย่าง
มีแต่นกก็ย่างนกเจ้าบ่มีปีนี้ นกทุนนี่บ่กินบ่แซ่บมันขิว จบภารกิจ ฝนบ่ตกแต่รถเซาแล่น ฝนบ่มาฮอดบ่อดอก คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้สวัสดีครับ ไป